โอเคครับ ก็ไปอยู่ในเกม PUBG Mobile อยู่ในแผนที่รีวิกนะครับ เราลงเพอเพนเลยนะ ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่า แต่คนค่อนข้างเยอะ มั้ง อ๋อ ไม่มีแฮะ free farm อะไรอย่างงี้ เขาไปลงไหนกันส่วนใหญ่ทุกคน ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ โอเคก็ free farm เลยนะครับ นี่ ชิวๆไป ก็ไม่ได้เล่นนานนะ ก็ไม่แน่ใจว่า patch ปัจจุบันเป็นไงบ้างนะครับนี่ผมก็กลับมาเล่นรอบ หลาย วัน เลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่หลายเดือนหลายปีนะ หลายวัน แสงหน้าจอมันชอบ drop นะทุกคน ถ้าเราเล่นใน iPhone iPad ผมไม่ได้เล่นในห้องแอร์นะครับ มันก็จะ เครื่องร้อนเป็นธรรมดา ไม่ได้ warm เลยนะ เข้ามาก็เล่นเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บทำอะไรเขา ก็เดี๋ยวหาของก่อนครับ พอสมควร เดี๋ยวค่อยไปบวกนะ
5 minutes later.
ไปเลยเพื่อน เฮ้ย ข้างหน้ามีคน จริงๆก็เดือดเลย
Marked a location.
โอเคจัดตรงนี้แล้วกัน ไม่ต้องเกิด ทำอะไรครับ เดี๋ยวเรา มาวิวดูก่อน ข้างหน้ามันมีคนยิงกันหรือเปล่า เฮ้ย อะไรครับ เป็น โอ้โห พวกโดดมาเป็นกบเลย โอเค ซ้ำก่อนนะครับ เฮ้ย หน้าผมมีคน ฟรีไฟไปก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราฉีกมานะ เหมือนมีตัวไกลโคบอีกตัวหนึ่งแล้วป่ะ เอ้า เอาหมวก น่าจะแคมปิ้ง อุ้ย เจ็บ โดนยิงหัวด้วย ปั๊มยาใหญ่เลยนะครับ ไม่ต้องรอชาร์จ น่าจะอยู่บนหลังคาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อุ๊ย เพื่อนเราแล้ว โอเค เจ็บแล้ว ของนัด น็อก ฮะ ไม่น็อก เดี๋ยวนะ ผมยิงโดนแขนเหรอ มันน่าจะน็อกนะ2นัด หรือมันก็ 3
Thank you.
เดี๋ยวเราไปเก็บของที่เรายิงน็อกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่เรายิงตายนะ ของเราน้อยพอสมควรไม่มีเลือด ตัวนี้ก็ไม่มี น่าจะตัวใหม่ลงมา เดี๋ยวฉีกซ้ายไว้ก่อนครับ ใช้ภูเขาเป็นที่บังนะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ยไม่ใช่ละ เราไม่มีเลือดด้วยนะครับ กลัวโดนเนตมากเลยยืนอยู่นี่เอาแต่เขาวิ่งฉีกมาเลย โอเคยิงฟรีฮะ วิ่งมาทำไม ซ้ำเลยครับ มีเพื่อนเขาหรือเปล่า แต่เขายังน็อกอยู่นะครับ ระแวงบนหัวมากเลยครับอยู่ใกล้ที่ชุบด้วยครับแถวนี้ โอเคเดี๋ยวเราพันแบนเดจก่อนนะครับ เลือดหมดแล้วไม่มีแล้ว หาของก่อนนะโอ้ทำไมแหลกกระตุกจัง เครื่องมันร้อนฮะเล่นสักพักมันร้อน iPhone ถ้าเราไม่ได้เล่น ใน ห้องแอร์นะ เลือดเต็มแล้ว ของเราน้อยมากเลยอุ๊ยโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำฟูเลย ฟูแล้ว อ่ะโอเคมีคูณพร้อมแล้วนะฮะ แต่ขานี้เป็นปืนอะไรที่ผมแบบผมยิงไม่เป็นนะสเปรย์เป็นอย่างเดียวนะกระเคาะเอานะครับ เมื่อกี้อยู่บนหลังคามันลงไปไหนแล้ว เพื่อเรายิง บอทค่อนข้างเยอะนะ บอทหรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะใช่บอท โอเคมีหมวก2เปลี่ยนนะครับ ไอ้ต้นไม้สีแดงที่เรากินเราก็จะได้ energy นะพลังงานด้านสีส้มๆนะครับด้านบนหลอดเลือดเรา ถ้าเราเกินครึ่งเนี่ยมันจะวิ่งไวด้วยนะ แถมเลือดเราจะรีเจนเรื่อยๆนะครับ แล้วนี่ปืนอะไรอะ ผมไม่ได้มาเล่นนานนะครับชื่อปืนอะไรไม่รู้ เฮ้ย
มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
แล้วผมยิงอะไรของผมเนี่ยโอ้ เดี๋ยวมันบอทหรือเปล่าสองคนเมื่อกี้แต่มันน็อกนะ โอเคซ้ำก่อนครับ บอทยิงบอทมั้ง ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ตรงนี้เดือด บอทหรือเปล่าเมื่อกี้ บอทหรือคนผมว่าน่าจะคนนะเนี่ยตัวเนี้ยเพราะมันยิงน็อกเดี๋ยวเพื่อน report แล้วครับ เดี๋ยวเราฉีกมุมนะหามุมยิงกัน อุ๊ย
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155
ไปไหนแล้ววะ
เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปาดขวายิงเพื่อหวัง
เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย ผมจะเลิกใช้แล้วนะคะ โอ้โห พอแล้วปืนนี้ จบกัน เลิกเล่นนะฮะ โอ้โห ผมยิงไม่เป็นเหรอผมวางพลาดเหรอเมื่อกี้ ทุกคนคอมเมนต์ได้นะ โอเคสเปรย์ล้วนเลยแล้วกัน โอ้โหขึ้นเลย ผมนี่ขึ้นเลย กระสุนก็จะหมดด้วย เดี๋ยวตัวนี้น่าจะมีกระสุนเขียวนะครับ เดี๋ยวเราหากระสุนก่อน โอเค เห็นเหมือนเห็นคนนะ มันต้องแบบนี้นะครับ มันต้องยิงอย่างนี้ ใครไปใช้ฆ่ากัน โอ้โห ชุดเดียวไป ล่วง เฮ้ย วิ่ง ฮะ เกือบน็อก โอ้ย แต่วงบีบมีตัว โอเค เฮ้ย โอเค เราเข้าวงกันดีกว่านะ ฝั่งนู้นเขาน่าจะยิงกัน เดี๋ยวเราเข้าวงครับ เฮ้ย ยังมีคนเหลือ น่าจะเป็นตัวแรกนะ ที่เราเห็นนะที่ยิงกับบอท แอบอยู่ไหนเนี่ย ได้นะครับ เราจะปล่อยลอยนวลไม่ได้ ก็โดนเพื่อนผมไปดี ก็แค่นั้น เดี๋ยวนะ ไหนน็อกอยู่ไหน เฮ้ย โอเค อยู่นี่ ทำเลยครับ น็อกเลย โอเค เก็บงานให้เพื่อนนะ โอ้แต่ผมว่าตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่หาไม่เจอตัวนี้ เดี๋ยวเราไปซ้ายมากไม่ได้นะ เผื่อมีคน ฉีกซ้ายมาเราตายเลยนะ ไม่เห็นแล้วครับ โอเควงบีบแล้วเราต้องไปละ ถ้าเรามัวอยู่เงี้ยเราตาย เฮ้ย airdrop ที่โล่งนะครับ ไม่ควรไปเก็บฮะ แต่ไม่ใช่ผมฮะ โอเค เรายอมเพื่อก่อสามนะครับ อุ้ยลงผิดฝั่ง ตึ๊บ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 ไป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  เมื่อกี้เหมือนมีคนยิงคาใส่ผมนะฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดักข้างหลังก่อนนะครับ นอกวงนะ เขาต้องวิ่งเข้าวง โอ้ยบวกกันเดือดมากเลยอะ นอกวงอะ โอเคโอเค แต่ใครจะมานอนบนเขาหรือเปล่า ถ้าเรายึดเขานี้ได้เรากอดเลยนะ มุมนี้นะครับ เราต้องเคลียร์ด้านหลังก่อน ซ้ายก็มี โอ้มันเป็นที่เกิดนะครับ คนเขาจะมาชุบชีวิตกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนเลย เดือดมากเลยนะผม เอ๊ะอยู่ไหนนะ ไม่เห็นนะ หลังเนินนี้ หูซ้ายก็มี แต่เราเอานอกวงก่อนนะครับ ไม่เห็นนะ โอเคมีเพื่อนเรามาด้วยนะครับ อุ่นใจอยู่ตรงนี้ น่าจะวิ่งมาแล้วนะ อยู่ไหน ไม่เห็นนะครับ เฮ้ย โอเค เพื่อนยิงน็อกละ โอ้เพื่อนเราวิ่งฝั่งนู้นเอ๊ะไป ทำเลยครับ เขาน่าจะลงเนินขวาไปนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่คน นึกว่าสเปซหลุดแล้วชุดแรก น็อกหนึ่ง แต่กระสุนผม 40/29 นะ ผมว่าเราต้องเล่นละ ต้องไปเอากระสอบที่เรายิงน็อกนะครับ เพื่อนเขาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เรามีเกาะ3แล้วเราเดินวัดได้เลยนะครับ ผมว่าเขาน่าจะเกิดเนี่ยนะตรงเนี้ยเราได้ตัวเปล่า โอเคน็อกเสียงซ้าย ซ้ายมือหน้าผม ซ้ายมือหน้าผม เอ้ยแล้วกระโดดเอาโอ้โหกระโดดทำไมกระโดดทำไมก่อน มีอีกตัวนึง เพื่อนผมน่าจะไหว เพื่อนเอาหน่อย โอเคเอายังน็อกอยู่ มีอีกตัวเดียว ไปซ้ำก่อนครับ กระสุน15ละ ตัวหนึ่งไปไหนนะ ไปเก็บของก่อนครับ นี่ไงอยู่ข้างหลัง
Marked a location.
โอ้เพื่อนวงบีบด้วยอยู่ไหนเนี่ย โอ้กระสุนไม่ได้เก็บเข้าวงก่อนครับ วงบีบแล้ววงแรงมากวง4วง5แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้เพื่อนเราน็อกวง
ฉันขอโทษจริงๆ
โอเค ข้างบนก็มีครับ เหลือเราคนเดียวแล้วด้วย ข้างหลังน่าจะตายวง ไม่น่าจะทนไหวนะครับนะตายละ น่าจะตัวนี้นะ เหลือ5คนเดี๋ยว 4-1 ปะเนี่ย กระสุนจะพอหรือเปล่า โอ้โหต้องเข้าวงด้วยเพื่อนๆ ปั๊มยาให้พร้อมครับ เตรียมไฟละ กระสุนเราไม่พอเนี่ยทำไงดี ไม่มีศพด้วยเดี๋ยวนะโอเค นี่นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะ สามารถถอดออกจากปืนได้นะครับ จะมีแม็กอยู่ เขาไม่เปิดจุดเลยอะคน หน้าผม โอเคซ้ำเลยครับ ตัวนี้น่าจะประมาทนะคิดว่าเขา4คนแล้วเขาจะมาเดินโถมผมนะครับ แต่เราเปิดจุดให้เพื่อนเขาแล้ว ก่อ3เข้าวงยังไงก่อน เดี๋ยวสโมกทำทางครับไปกับสโมก เขาเคาะมาเรื่อยๆเลยนะ คานได้ไหมเนี่ย โอเคเรามาลางหินก่อนครับ ไว้ซ้ายบนยิง เราปะ ยิงเราหรือยิงใครคุณตี้เหรอ เขายิงเรา เฮ้ย ไม่น็อก เดี๋ยว โอเคเข้าหัว อุ้ยตาย ไม่ โอเค
Awesome.
เหลือขีดเดียว เหลือ2ตัวครับ เปิดจุดมาแล้ว ขวาตัวหนึ่ง น่าจะซ้ายตัวหนึ่งนะ น่าจะซ้ายเปิดจุดแล้ว 2-1 ครับ ยิงไปก่อนครับมั่วฮะจังหวะนี้เดาฮะ แต่ผมไม่เห็นนะว่ายิงมาจากไหนอะ เอ้ยขวามาโอเค เพื่อนเขาไหลตายนะครับแล้วขวาเขาจะมาปาระเบิดหรือเปล่า โอเคครับ อุ้ยระเบิดเดี๋ยว เขาเปิดจุดแล้วนะครับ เรามีเกาะ3แล้วเราวิ่งวัดเลยน่าจะหลังหิน โอเคหน้าผม โอเคครับ โอ้โห
Awesome.
เหนื่อยพอสมควรนะครับเกมนี้
We are number one.
ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.